ดัชนีราคาผู้บริโภค หรือ CPI เป็นดัชนีสำคัญที่ใช้วัดระดับราคาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของเรา ในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจ 4 ขั้นตอนสำคัญ ในการจัดทำ CPI ได้แก่ 1. การกำหนดรายการสินค้าและบริการ 2. การคัดเลือกแหล่งจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ 3. การคัดเลือกลักษณะจำเพาะของสินค้าและบริการ 4. ความถี่ในการจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ 1. การกำหนดรายการสินค้าและบริการ กระบวนการกำหนดรายการสินค้าและบริการในดัชนีราคาผู้บริโภค โดยใช้ข้อมูลจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน ครอบคลุมการบริโภคสินค้ากว่า 800 รายการ เพื่อนำมาคัดเลือกให้เหลือรายการที่เหมาะสม และสะท้อนการบริโภคของประชาชนได้อย่างครบถ้วน โดยมีเกณฑ์ในการคัดเลือกดังต่อไปนี้ 1. การกระจายค่าใช้จ่ายตามสัดส่วน เริ่มจากการนำค่าใช้จ่ายของสินค้าและบริการอื่นๆ ของแต่ละกลุ่มย่อย กระจายตามสัดส่วน ให้สินค้าและบริการในหมวดย่อย จากผลการสำรวจของสำนักสถิติแห่งชาติ โดยจัดทำเป็นรายภาค 5 ภาค 2. การจัดหมวดหมู่สินค้า จากนั้นมาจัดหมวดหมู่ตามหมวดของดัชนีราคาผู้บริโภค 7 หมวด และคำนวณหาค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครัวเรือน จำแนกรายหมวด เพื่อเป็นกรอบค่าใช้จ่ายของแต่ละหมวดสินค้าและบริการ 3. การเรียงลำดับตามค่าใช้จ่าย นำรายการสินค้าภายในแต่ละหมวดมาจัดเรียงลำดับตามค่าใช้จ่าย ตั้งแต่มากที่สุดไปจนถึงน้อยที่สุด 4. การคัดเลือกตัวแทนสินค้า ต่อมาเลือกรายการตัวแทนสินค้าที่มีค่าใช้จ่ายรวมกัน ไม่น้อยกว่า 98% ของแต่ละหมวด เพื่อให้ครอบคลุมพฤติกรรมการบริโภคอย่างมีนัยสำคัญ 5. การกระจายค่าใช้จ่ายสินค้าอื่น สำหรับสินค้าที่ไม่ได้ถูกคัดเลือก จะพิจารณากระจายค่าใช้จ่ายดังนี้ กระจายตามกลุ่มเดียวกัน เช่น แป้งข้าวเจ้า ในกลุ่มแป้ง รวมสินค้าที่มีอรรถประโยชน์ใกล้เคียงกัน เช่น เครื่องในวัว รวมกับเนื้อวัว เพิ่มสินค้าที่มีแนวโน้มการบริโภคสูง เช่น ปลาแซลมอน หรือน้ำวิตามิน 6. ข้อยกเว้น กรณีสินค้าหรือบริการที่มีในเพียงหนึ่งภาค จะไม่ถูกนำมาคิดรวม และค่าใช้จ่ายจะถูกกระจายให้กับรายการอื่นในหมวดเดียวกัน ตะกร้าสินค้านี้ถูกออกแบบมาให้สะท้อนการใช้จ่ายของครัวเรือนในสัดส่วนที่แตกต่างกัน เช่น หมวดอาหารอาจมีน้ำหนักมากกว่าหมวดอื่นๆ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความสมจริง และแม่นยำต่อพฤติกรรมการบริโภคของคนส่วนใหญ่ 2. การคัดเลือกแหล่งจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ เป็นขั้นตอนสำคัญในการจัดทำดัชนีราคาผู้บริโภค CPI เนื่องจากแหล่งที่มาของข้อมูล จะต้องสะท้อนถึงการซื้อขายจริงของผู้บริโภค และมีความน่าเชื่อถือ 1. ความสำคัญของแหล่งจัดเก็บราคา แหล่งจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ เปรียบเสมือนจุดเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลดิบ กับดัชนีราคาที่สะท้อนสถานการณ์เศรษฐกิจได้อย่างถูกต้อง หากเลือกแหล่งจัดเก็บได้เหมาะสม ดัชนีที่คำนวณได้จะมีความน่าเชื่อถือ และสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ และวางแผนเชิงนโยบายได้อย่างแม่นยำ 2. หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกแหล่งจัดเก็บราคา การคัดเลือกแหล่งจัดเก็บราคาจะต้องพิจารณาหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ 1. ความนิยมในพื้นที่ แหล่งจัดเก็บควรตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ครอบคลุมพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภค และมีความเป็นที่นิยม เช่น ตลาดสดในชุมชน ห้างสรรพสินค้าในเมือง และร้านค้าปลีกในพื้นที่ชนบท 2. ความหลากหลายของสินค้า ควรเลือกแหล่งที่มีสินค้าและบริการหลากหลาย ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ เช่น อาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้า และบริการต่างๆ 3. ความสม่ำเสมอ แหล่งที่เลือกควรมีการเปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถเก็บข้อมูลได้ในช่วงเวลาที่กำหนด 4. ความน่าเชื่อถือ ราคาสินค้าและบริการที่แหล่งนั้นจัดเก็บ ควรสะท้อนราคาที่ผู้บริโภคซื้อจริง และมีมาตรฐาน มีป้ายราคาสินค้าชัดเจน 3. ตัวอย่างแหล่งจัดเก็บราคาที่เหมาะสม ตัวอย่างของแหล่งจัดเก็บราคาสินค้าและบริการที่มักใช้ได้แก่ ตลาดสดสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ อาหารสำเร็จรูป ห้างสรรพสินค้าสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภค และสิ่งของเครื่องใช้ เช่น เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านค้าปลีกสำหรับสินค้าทั่วไป เช่นของใช้ในครัวเรือน และสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป เช่น กระดาษชำระ น้ำยาซักผ้า ผ้าอนามัย โรงพยาบาลสำหรับบริการทางการแพทย์ เช่น ค่าธรรมเนียมแพทย์และค่ารักษา โรงเรียนสำหรับค่าธรรมเนียมการศึกษาในแต่ละระดับชั้น 4. การตรวจสอบและประเมินผลแหล่งจัดเก็บ หลังจากคัดเลือกแหล่งจัดเก็บแล้ว ควรมีการตรวจสอบและประเมินผลเป็นระยะ การเปรียบเทียบราคาสินค้าระหว่างแหล่งจัดเก็บในพื้นที่เดียวกัน การตรวจสอบความต่อเนื่องของข้อมูลจากแหล่งจัดเก็บ การประเมินความพึงพอใจของผู้จัดเก็บข้อมูล เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในอนาคต การคัดเลือกแหล่งจัดเก็บราคาสินค้า และบริการที่เหมาะสมเป็นรากฐานสำคัญของการจัดทำดัชนีราคาผู้บริโภค ความละเอียดรอบคอบในขั้นตอนนี้ จะช่วยให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้อง น่าเชื่อถือและสามารถสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริง การคัดเลือกลักษณะจำเพาะสินค้าและบริการ เพื่อความสอดคล้องในการเปรียบเทียบราคา ต้องกำหนดลักษณะจำเพาะของสินค้าและบริการ เช่น ข้าวสาร ต้องระบุชนิด เช่น ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวขาว น้ำมันพืช ต้องระบุยี่ห้อ ขนาดบรรจุ และประเภทน้ำมัน ค่าโดยสาร ต้องระบุประเภท เช่น รถเมล์ รถไฟฟ้า หรือรถแท็กซี่ การระบุรายละเอียดเหล่านี้ช่วยลดความคลาดเคลื่อนในการเปรียบเทียบราคาช่วงเวลาต่างๆ ลักษณะจำเพาะนี้ยังช่วยวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสินค้าและบริการ ที่มีการปรับปรุงคุณภาพหรือเปลี่ยนรูปแบบ เช่น โทรศัพท์มือถือที่มีฟังก์ชันใหม่ หรือรถยนต์ที่ปรับรุ่นใหม่ในปีล่าสุด 4. ความถี่ในการจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ ความถี่ในการจัดเก็บราคาสินค้าและบริการ ถูกกำหนดตามลักษณะของสินค้า เช่น จัดเก็บข้อมูลรายวัน ได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิง จัดเก็บข้อมูลรายสัปดาห์ ได้แก่ ชุดอาหารสด จัดเก็บข้อมูลรายเดือน สินค้าอื่น ๆ นอกจากน้ำมันเชื้อเพลิงและอาหารสด จัดเก็บราย 6 เดือน ได้แก่ ค่าเช่าบ้าน เป็นการจัดเก็บข้อมูลราคาในรูปแบบพิเศษ โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มจะเก็บราคาทุก 6 เดือน ในแต่ละเดือนจะเก็บราคาค่าเช่าบ้านในกลุ่มที่แตกต่างกัน การจัดเก็บข้อมูลราคายังมีการตรวจสอบความถูกต้องในแต่ละรอบ เพื่อลดความผิดพลาด และสร้างความมั่นใจในข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณ CPI กระบวนการจัดทำดัชนีราคาผู้บริโภคไม่ได้ซับซ้อน แต่ต้องอาศัยความถูกต้อง และการวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สะท้อนสภาพเศรษฐกิจที่แท้จริง หวังว่าคุณจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการนี้มากขึ้น